พี่พศคะแมงป่องทั้งเกมหน่อยค่ะ ชุดแมงป่อง กระเป๋าแมงป่อง กล่องศพแมงป่อง รถปืนร่มท่าทางคู่หูไอวอลบัตระเบิดโปรไฟล์บอร์ดแบนเนอร์ถ้าบางอย่างมีแมงป่องเป็นตัวเอาไปทิ้งกระดานกันเล่นหน่อยนะครับคุณค่ะ แม่ถ้าจะขอเยอะขนาดนี้เอา ID ไปเล่นเองเลยไหมฮะ คือหัวข้อนี้มันค่อนข้างก้ำกึ่งนะ เราอยากจะดูของที่มันเป็นรูปทรงแมงป่อง หรือของที่อยู่ในซีรีส์ Scorpio เอาเป็นว่าผมจะรวม2หัวข้อไว้ด้วยกันเลยนะฮะ เริ่มที่ชุดกันก่อน ผมใส่เป็นชุด The Scorpio นะครับ คือมันอยู่ในซีรีส์แมงป่องก็ยกเซตไปเลย มันจะมี5สีนะ สีดำ แดง เหลือง ฟ้า ม่วง อันนี้สีฟ้าหรือสีเขียว ผมจะใส่เป็นสีแดงไปแล้วกัน เป็นสี original นะครับ ท่าทางมี3ท่า ท่าแรกก็จะเป็นท่าดีดกีตาร์แบบนี้ ท่าที่2เป็นท่าที่มากับซองเวล8นะครับ เบ่งพลังแล้วก็เรียกปืนออกมา ท่าที่3ดื่มกาแฟแล้วมีแมงป่องเลื้อยลงมาอยู่ที่เอวและก็ชนแก้วเย่เย่ ท่าเปิดตัวของ Scorpio นะครับ ก็จะออกมาจากลูกบอลทดลองแล้วก็หมุนตัวติ้วๆเบ่งพลังนิดนึง ส่วนอันนี้เป็นท่าแปลงร่าง Scorpio อันนี้จริงๆไม่ค่อยเกี่ยวกับแมงป่องเท่าไหร่นะ มันเป็นแค่เอาไว้กดเล่นในเกม กระเป๋าเนี่ยจะมี2ใบ อันนี้เริ่มเป็นไอเทมที่เกี่ยวกับแมงป่องแล้วนะครับ นี่ชื่อกระเป๋าทะเลทราย มีตราแมงป่องอยู่ตรงกลาง เวล3 2 1 ประมาณนี้ อีกใบหนึ่งจะเป็นกระเป๋าคำสาปแมงป่อง อันนี้จะเป็นรูปทรงแมงป่องเลย และมีตราอยู่ตรงกลาง เวล3 2 1 หน้าตาแบบนี้ เป็นกระเป๋าที่มาจากซีซั่น15 นะครับ กล่องศพผมเจออันนึงเป็นแมงป่องม่วงใบนี้เลย ร่มแมงป่องนภามาจากซีซั่น15 เหมือนกัน airboard มาจาก Scorpio นะครับ ตรงหางเนี่ยจะเป็นแมงป่องแดง รถหาเจอคันเดียวเลยก็คือมอไซค์ Scorpio รูปโปรไฟล์ Scorpio แบนเนอร์ Scorpio ตรา Scorpio เพลง Scorpio มีด้วยนะ แต่ไม่เคยเปิดฟังเลยกลัวโดนลิขสิทธิ์ อาวุธแมงป่องอันแรกที่ผมนึกถึงเนี่ยเป็นซองเลเวล8นะครับ ชื่อเต็มก็คือลูกซอง Scorpio ชื่อเล่นก็คือซอง 6,000 ตั้งไว้เตือนใจตัวเองว่าโคตรแพง ก็คลิกเข้ามาดูรายละเอียดด้านในได้นะ ที่เด็ดสุดก็คือยิงศัตรูคนสุดท้ายได้จะมีแมงป่องลงมาตบแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้ MP5 Scorpio ก็อยู่ในซีรีส์เดียวกัน ส่วนอันนี้ผมลืมไปแล้วนะครับ MP5 Scorpion เป็นปืนแมงป่องยุคแรกเลยมาตอนซีซั่น15 นะ มีตราแมงป่องเล็กๆอยู่ตรงนี้ไม่บวกอะไรเลยนะครับ M4 Scorpion อันเนี้ยลืมของจริง เป็นปืนที่มาจากซีซั่น15 เหมือนกัน ไม่บวกอะไรเลย แล้วก็ไม่เคยถูกหยิบออกมาใช้งานเลยนะครับ แต่วันนี้คงไม่ได้เล่นหรอก เล่นแค่ลูกซองกับ MP5 ก็พอแล้วนะ ท้าทายกว่า
Okay.
กระทะแมงป่อง คาตานะแมงป่อง หมัดแมงป่อง ระเบิดแมงป่อง ไอวอลแมงป่อง หน้าไม้แมงป่องก็บ้าแล้ว แมงป่องที่ไหนและตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าแต่เดี๋ยวนี้หน้าไม้ไป drop ที่ไหนครับเนี่ยไม่เคยได้หยิบมาเล่นเลย ส่วนคู่หูที่เป็นแมงป่องเนี่ยมันไม่มีนะครับมันมีตัวเนี้ยที่เป็นหมาแต่ชื่อมันอ่ะอยู่ในซีรีส์ Scorpio อย่างเงี้ยเราจะนับไหมเอาเป็นว่าเรานับแล้วกันนะเพราะเรารวม2หัวข้อไว้ด้วยกันตัวเป็นหมาแต่ชื่อเป็นแมง <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับแมงป่องทั้งเกมวันนี้จัดให้ตามที่ขอแล้วเยอะจุใจแน่นอนก่อนจะไปลุยกันเปิดท่าเปิดตัวแป๊บนี่ทะลุหลอดออกมาเกิด วันนี้ต้องไปคนเดียวนะครับกดลง 1-4 เพราะว่าแจ็คกี้มีของไม่ครบไปดูกันแมงป่องทั้งเกมจะรอดหรือจะร่วงไปชมกันเลยจ้า นี่ดูแมงป่องผมซะก่อนมี4ขานะรอบนี้ชื่อแฟรงค์ แอร์บอร์ดนะครับแมงป่องหมัดก็แมงป่องกระเป๋าแมงป่องชุดก็แมงป่อง ดิ่งลงไปเลย ไหนดูร่มสิเอ้า ทำไมร่มไม่มี skin เมื่อกี้ผมใส่มาแล้วนี่หว่า อ๋อสงสัยร่มมันโดนแดดสีมันลอก แมงป่องยี่ห้อนี้ไม่ดีเลยนะโดนแดดแป๊บเดียวโลโก้หายเฉยวันนี้เราต้องเล่นซองยาวกับ MP5 นะเจอซองยาวก่อนแล้วเอามาป้องกันตัวก่อน เฮ้ย สาว มาหาปืนเหรอจ๊ะ เอ้าไปไหนมานี่ มีปืนจะให้ จุกเก่งเหรอเราอะ มานี่สิ ติดโลลาก่อยไปแล้ว แหวะ สเต็ปจุกระดับเทพเอ้า ลาทำไมหืม อุตส่าห์เปิดซึงยิงได้ จบการ1คิวฉัน รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหากระสุนก่อน เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์น้องฝากไว้ก่อนนี่เจอแล้วกระสุน1กล่อง กระสุนที่ไหนเนี่ยมา drop กลางถนนเป็นกล่องเลย เหมือนใครเอามาโยนไว้ จำไว้ทีหลังอย่าลาดเฮ้ย MP5 เอามานี่เลยน้องพี่กำลังต้องการ ครบแล้วนะ2บอกปืนซีรีส์ Scorpio เฮ้ย ใจเย็นดิฟาร์มของอยู่ ไม่ให้พักหายใจกันเลยแม่นางเสื้อขาว อุ้ย แป๊บหนึ่งครับน้อง โทษทีไม่ได้ตั้งใจ ไม่คิดว่าตึงขนาดนี้กะเอาผมตาย พันลำแป๊บ เอ้าแล้วเขาไม่มาชาร์จผมด้วย ออกไงล่ะเนี่ย คุยยังอัดมันอย่างเงี้ย ออกมันซื่อๆนี่แหละ ไปไหนแล้วแม่สาว แปะกับระเบิดไว้ก่อน อุ๊ย นั่งทำอะไรจ้า นั่งดักเหลอฟ้าติดหำ
Double kill.
เลิกได้ก็เลิกนะ
Triple kill.
เอา <laughs> อะไรของเขาครับเนี่ย วิ่งมาไม่ดูทางเลยเหยียบกับระเบิดแตก เอาใหม่แปะไว้อีกเม็ดเผื่อเจอผู้โชคดี สามแยกกับระเบิด นี่เดี๋ยวให้ดูกล่องศพ skin นี้ผมจำไม่ได้นะว่ามันมาจากไหนเป็นกล่องแมงป่องม่วงลืมจริงนะเนี่ยมันมาจากกิจกรรมไหนอะแมงป่องม่วงประกายสายฟ้า เฮ้ย เจอคน เปิดก่อนได้ปูด แม่นี่มันสำนักดาบพิฆาตอสูรนี่หว่า มากี่คนแล้วน่ะผมเห็น 2-3 คนแล้วน่ะ นะคนหนึ่งเลี้ยวซ้ายอีกคนเลี้ยวขวา อ๋อมันวิ่งวนเข้าไปในบ้าน อ๋อนี่มันเป็นแผนแยกร่างลวงตานี่หว่าอันนี้มันเป็นการเล่นอย่างมีสเต็ปทำทรงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่ไหนได้วิ่งเข้าบ้าน ตั้งแต่เล่นมาก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละเจอแต่อะไรแปลกๆเลยทุกวัน ไม่ออกมาด้วยนะ เข้าไปดูก่อนเขาเข้ามาทำอะไรกันในนี้ซ่องสุ่มกำลังหรือเปล่า เสียงอยู่ขวา เปิดก่อนเลย เอ๊ะ คนละตัวนี่หว่า เปิดก่อนเลยเป็น 2U
Quadra kill.
เฮ้ย ซ้ายมา เอ๊ะวิญญาณกระสือ กระสือเหรอนะปลาก่อย แหวะ คุ้นๆนะ คุ้นๆนะคนนี้เหมือนคนที่ผมโดนลาดไปตอนแรกเกิดมาใหม่ใช่ไหมโอเคถือว่าชดเชยเมื่อกี้
Dominating.
ดวงชะตาคนจะตายอะนะตายอยู่ที่เดิมเนี่ยแหละเอากระสุนมานี่ คิดซะว่าเอากระสุนมาบริจาคมันคนละตี้กับไอ้2ตัวเมื่อกี้2คนเมื่อกี้เขาใช้ไอวอลดาบพิฆาตอสูรเฮ้ยแล้วใครเขาแว้นอะไรเนี่ย แว้นเนอะ หัวร่วง <laughs> ดังแต่ท่อล้อไม่ไปนะเราอะ
Unstoppable.
Y7D แว้นมาแต่ไกลกะชนตายเลยนะเนี่ย เดี๋ยวซื้ออัพปืนก่อนเราต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์แถวนี้มันยิ่งเดือดๆอยู่ อัพ MP5 แล้วก็ลูกซอง3อัน จัดหนักจัดเต็ม มาผมพร้อมรบแล้วปืนไกลเราจะใช้ MP5 นะส่วนปืนระยะจูบเนี่ยเราจะเล่นลูกซอง
Okay.
ที่ผมไม่ได้ใส่ M4 มาเนี่ยเพราะว่ามันเล่นหลายคลิปแล้วนะครับไอตอนไซตามะทั้งเกมก็เพิ่งเล่นไปเราก็เลยเปลี่ยนเป็นปืนที่มันอยู่ในซีรีส์ Scorpio มันจะได้เข้าชุดกัน หาที่ดูชุดก่อนดูไประแวงไปจริงๆวันนี้ ลงมานี่ยังไม่ได้พักเลยนะเนี่ย ไม่รู้แห่กันมาจากไหนวันนี้สงสัยพวกนี้มันเป็นสายบวกมันชอบลงแต่ที่ตึงๆและนี่ก็คือเซตไอเทมแมงป่องทั้งเกมที่ผมเลือกมาในวันนี้นะฮะชุดแมงป่องสกอร์ปิโอกระเป๋าแมงป่องซีซั่น15หมัดแมงป่องสกอร์ปิโอคู่หูนี่เป็นหมาแมงป่องนะพันธุ์ใหม่ ส่วนท่าทางเป็นท่ายกกาแฟดื่มแล้วก็มีแมงป่องไต่ออกมาแล้วก็ชนแก้วเป้งน้อนอยากดื่มนะครับขอกินด้วย และอีกท่าหนึ่งก็เป็นท่าเบ่งพลังแล้วก็ดีดกีตาร์ตะแนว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  เพลงอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันท่าที่3ก็เป็นท่าเบ่งพลังแล้วก็เรียกปืนเลเวล8ออกมานะลูกซอง 6,000 6,000 จริงๆนะผมไม่ได้ตั้งชื่อเล่นๆ 6,000 บาทนะครับไม่ใช่ 6,000 เพชร ส่วนอันนี้เป็นกระทะสกอร์ปิโอครับ และอันนี้ skin ระเบิดสกอร์ปิโอเวลาเคลี้ยงไปเนี่ยมันจะเป็นแบบแดงๆ บึ้ม แต่ดูดีๆเหมือนแมงป่องเหมือนกันนะเดี๋ยว slow ให้ดู และอันนี้ก็เป็น ice wall แมงป่องนะครับเวลาดูของในนี้รู้สึกปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้ ไม่น่ามีใครเป่าหัวเราได้วันนี้ต้องเล่นระวังนิดนึงแจ็คกี้ไม่ได้มาด้วยนะล้มปุ๊บนี่โดดใหม่ปั๊บ เฮ้ยใครมายิงอะไรกันแถวนี้ขอดูปืนแป๊บอันนี้ MP5 แมงป่องอันนี้ซองยาวแมงป่อง ครบแล้วครบแล้วห้ามเลิก ไม่เลิกหรอกไปยิงคนด้วยกันนี่แหละ เปิดก่อนได้ปูด เอาใครล้มอ่ะล้มปุ๊บผมซ้ำเลยเอา ซ้ำเลยซ้ำหมดอะไม่สนตีใคร ไม่ให้ใครยิงทั้งนั้นขอยิงคนเดียวยิงคนเดียวก็เฟี้ยวเหมือนกันนั่นเนี่ย นายยิงใครอะเพื่อนไม่ใช่ยิงเราหรอกนะเราอยู่ข้างในนายมองไม่เห็นหรอกยกเว้นว่านายจะโปหรือว่านายโปนายจะยิงทะลุยอดหญ้าใช่ไหม โปหรือเปล่าเอ้า ไม่โดนได้ไง อ๋อไม่ใช่สิมันมีตัวไกลยิงตัวนี้เขายิงกันอยู่ส่วนผมเนี่ยอยู่ข้างใน เสียงอยู่ทางขวา เควียงดักไว้ก่อน โดนนะจ๊ะ เจ็บนะออกมาแตกแน่นอน วิ กระโดดยิงซะด้วย นี่นะโดดยิงคืนไปดิ มาแลกกันเปล่า แลกกันนะเปล่าวิ่งทำไม วิ่งทำไมล่ะพ่อหนุ่ม หลวงไปส์ ไปส์ด้วยนะต้องอ่านออกเสียงสอเสือด้วย โอ้แล้วดูข้างหน้า3จุดเลยเหรอ เข้าไงล่ะเนี่ยยิงกันตรงไหนไม่ยิงมายิงตรงนี้ซะด้วย ไม่ได้ดิผมยิงไม่ได้ถ้าผมยิงเขาหันมาแน่ เราต้องเนียนโหนตามนี่แมงป่องหรือนินจา อย่ายิงมาด้วย ยิงมานี่ล่วงแน่ กลายเป็นแมงป่องย่าง ยังไม่เลิกยิงกันใช่ไหม ขอเล่นด้วยละกัน ไม่คงไม่เข้ามาแล้ววงอ่ะ เขาเห็นปะ เอ้า ยืนนิ่งเลย <laughs> หัวแตก เพื่อนไปไหนฮะ เอ้า เพื่อนหนีเฉยทำไมไม่มาชุบเพื่อนเอ้ย ทีมเองล้มอ่ะเห็นไหมข้างหลังอ่ะ วงแตกเลยนะ จัดระเบิดมะกรูดไปหนึ่งลูก ระเบิดมะกรูดเคลี้ยงใส่แนนมะนาว มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอเฮ้ยได้ยินนะ ได้ยินนะเสียงชุบอ่ะ ชุบเบาๆหน่อยนะทีหลัง คนวิ่งผ่านได้ยิน วันนี้รู้สึกเมืองพีคเดือดแปลกๆนะเนี่ย เขามีงานประจำปีหรือเปล่านี่ถ้าเอาพระไปตั้งอีกองค์นึงนี่ใช่เลยนะ วัดเมืองพีค ทรงมันให้มาก แล้วใครเคาะอะไรข้างหน้าครับ อุ้ยตีหนึ่ง ผมเปิดก่อนเลยจังหวะนี้ เปิดก่อนได้ปูดลวงหนึ่ง ลวงสอง ไม่ต้องซุปนะไปเถิดทั้งคู่ MP5 ก็ยิงแรงเหมือนกันดีนั้นเนี่ยแต่ skin อันนี้มันบวกเจาะเกราะ2นะครับถ้าเจอคนใส่เกราะมามันก็จะยิงเข้ามากกว่าปกติแต่ถ้าเจอคนไม่ใส่เกราะมันก็จะยิงเท่าเดิมเท่ากับ MP5 ทั่วไปค่าเจาะเกราะก็จะไม่มีความหมายอะไรเลย วันนี้ยังไม่เจอมอไซค์เลยนี่หว่ากะจะขับแว้นตั้งแต่ต้นเกมเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เหมือนจะเจอเหยื่อไอ้ที่ชุดคุ้นๆนะที่โดนไปต้นเกมใช่ไหม เดี๋ยวขอเช็คของหน่อยมันต้องโดนอีกรอบ DNV ใช่เลยคนนี้แหละ <laughs> โดน3รอบแล้วนะเนี่ย รอบแรกโดนเขาลาดรอบ2ได้คิวและก็โดนอันนี้รอบ3ตายจริง มาเจอแล้วนะครับและนี่ก็คือ skin มอไซค์แมงป่องแดง Scorpio ก็ครบเซตนะ ชุด กระทะหมัด มอไซค์ปืน2บอกโอ้ครบเลยเซต Scorpio ผมวันนี้ ไปครับเงี้ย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  เฮ้ย ได้ยินเสียงใครอยู่ในบ้าน มานี่ไฟสาว ผมมากับรถแดงส่วนเธอมากับปีกสีแดง ไม่น่าใช่สีแดงนี่หว่า นี่มันปีกทองทองดำ รถผมนั้นโคตรแรงผมจะรีบไปกินต่ำแตง และใครมานั่ง อะไรครับเนี่ยแม่จะสะกิดซะหน่อย เฮ้ยแล้วใครเขาคนไทยบินได้น่ะเพิ่งจะลงใช่ไหมนาย เพิ่งจะลงใช่ไหม มันนี่ดีมันนี่ดีมันนี่ดีปุ่มแหว อะไรอะเฮ้ย โอ้ยิงจะตายอยู่แล้วไอ้ข้างหลังตอดยับเลย ลวงซะ จบกันภารกิจผม จะชนะอยู่แล้วผมคิดว่ามุมนี้เขายิงไม่ได้ก็เลยลงไปบวกที่ไหนได้ซอยตูดแตก อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับภารกิจเล่นของแมงป่องทั้งเกมก็ได้ที่เท่าไหร่เนี่ยไม่3ก็4อะมั้งวันนี้ ที่1บ่อยแล้วก็แบ่งๆกันบ้างนะครับส่วนคู่นี้ใครจะชนะก็เดาเอาละกันไม่รู้หรอกไปดีกว่าไม่ดูหรอก <laughs>